สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุน กองพลทหารราบที่ 15 ขอนำเรียนการดำเนินโครงการของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุน กองพลทหารราบที่ 15 เพื่อกรุณาทราบ เรียนท่านประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ 15 ที่เคารพ ทำเนียบสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุน กองพลทหารราบที่ 15 โดยมีคุณณัฐนรีผู้พัฒนากุล ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุน กองพลทหารราบที่ 15 ข้อมูลสถานภาพกำลังพลในหน่วยปัจจุบัน มีกำลังพลปฏิบัติงานในที่ตั้งปกติจำนวน 110 นาย และมีสถานภาพสมรสจำนวน 87 นาย ข้อมูลสถานภาพสมาคมแม่บ้าน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่นอกค่าย สำหรับการประกอบอาชีพของสมาคมแม่บ้าน ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว จำนวนบุตรของกำลังพลที่พักอาศัยอยู่ภายในค่าย จำแนกตามระดับการศึกษา ส่วนใหญ่อยู่ชั้นอนุบาล การดำเนินงานตามนโยบาย 6 โครงการหลักของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 1. โครงการห่วงใยบุตรที่มีความต้องการพิเศษ หน่วยไม่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษ 2. โครงการปันน้ำใจสู่คู่สมรสที่ทุพพลภาพ หน่วยไม่มีคู่สมรสที่ทุพพลภาพ 3. โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และอาชีพเสริม ปลดหนี้ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 จัดทำผลิตภัณฑ์เทียนหอมและวุ้นสมุนไพร ส่งเสริมให้สมาชิกแม่บ้านและครอบครัว จัดทำผลิตภัณฑ์เป็นอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว 4. โครงการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมภายในหน่วย สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 ได้จัดตั้งธนาคารขยะเพื่อให้กำลังพลและครอบครัวมีจิตสำนึกในการคัดแยกขยะ เพื่อลดมลพิษ และรักษาสิ่งแวดล้อม 5. โครงการศูนย์การเรียนรู้ ทางหน่วยได้จัดกิจกรรมให้กับบุตรหลานภายในค่าย เพื่อพัฒนาทักษะด้านความคิด ภาษา และสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ อย่างสร้างสรรค์
6. โครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หน่วยไม่มีการดำเนินโครงการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กิจกรรม เทิดทูนสถาบัน สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ร่วมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ในวันคล้ายเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ น้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนื่องในวันปิยมหาราช
กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ลงพื้นที่มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค เป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านบ่อเตย อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน กิจกรรมยกระดับคุณภาพชีวิต สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 ดำเนินงานตามโครงการ บุตรหลานกำลังพลสุขภาพดีเริ่มได้ที่บ้าน เข้าเยี่ยมดูแลบุตรแรกเกิดของกำลังพล จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เพื่อมุ่งหมายให้เด็กและเยาวชนทุกคนเห็นคุณค่าของตนเอง และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนเองตามต้องการ เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัว โอกาสนี้ขอขอบพระคุณประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารราบที่ 15 เป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณามาตรวจเยี่ยมชม ผลการดำเนินงานของสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพันเสนารักษ์ กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 15 ขอบพระคุณค่ะ